กราบสวัสดีครับผมตรวจผลหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่สี่พฤศจิกายนก่อนอื่นนั้นกราบผมขอรบกวนเมตตากดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจและท่านนั้นจะได้ไม่พลาดผลหวยฮานอยประจำวันกับรวมสาระ Channel ทุกวันนะครับผลหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่สี่พฤศจิกายนเลขห้าตัวสองเก้าสองเจ็ดสี่ สองเก้าสองเจ็ดสี่เลขสามตัวบนออกสองเจ็ดสี่ สองเจ็ดสี่เลขสองตัวบนออกเจ็ดสี่ เจ็ดสี่เลขสองตัวล่างออกแปดหก แปดหก แปดหกขอทุกท่านโชคดีนะครับ ผลหวยฮานอยธรรมดาประจำงวดวันที่สี่พฤศจิกายนเลขห้าตัวสองเก้าสองเจ็ดสี่ สองเก้าสองเจ็ดสี่เลขสามตัวบนออกสองเจ็ดสี่ สองเจ็ดสี่เลขสองตัวบนออกเจ็ดสี่ เจ็ดสี่เลขสองตัวล่างออกแปดหก แปดหก แปดหกขอทุกท่านโชคดีนะครับ